วันนี้เราก็มาชมหมู่บ้าน ทรัพย์ทวีสินแกรนด์นะครับผม เข้ามาดูหมู่บ้านตัวอย่างนะครับ
โอ้ยกระยางบอกเจ้านี่มันเกินลูกเอ้ยพากันเอาโลดไปแล้วก็เขาแล้วเลย
หลังเท่าไหร่ครับนี่นะ
2.5 ล้านจ้ะ
2.5 ล้าน
ได้เดือนละ เดือนละ7,000หนึ่ง
2.5 ล้านครับผม ส่งเดือนละ7,000นะครับผม ทรัพย์ทวีสินแกรนด์นะครับผมเข้ามาดูด้านในนะครับตอนนี้เป็นบ้านตัวอย่าง
พร้อมอยู่ได้เลย
อ๋อนี่อันนี้เป็นบ้านตัวอย่างเนาะ
ตัวอย่างกับว่าโลด
สิสำเร็จเลยเบิด
อันนี้คือว่าล่างกิ้งคือโลด
อันนี้ก็คือถ้าซื้อแล้วเราอันนี้เราก็ได้นะหรือว่า
ได้หมดทั้งหลัง
แม่นแม่นแม่น เขาแต่งให้หมด
อ๋อ เขาแต่งให้หมดเลย
อย่างที่เห็นนี่แหละ
อ๋อตัวนี้เป็นห้องนอนเป็นเฟอร์นิเจอร์
แต่งแบบเห็นเลย
สามห้องนอนสองห้องน้ำ
2 ล้านกว่า
แค่เท่าไหร่
ขอบ่จัก
น่าจะใช่นะ
จักเจ้ามาตลาดเจ้าหรือหลานให้ขอบ่จักขอจัก
โอ้โห นี่อีกห้องนะครับผม
บ่ฮอดหมื่นซ้ำอัน
อันนี้
2.5
แทนน้ำหลวงด้วย
เบิดชุยาง
เบิร์ดสุยาง
ห้องอยู่เลยนะ
อือหือ
แบบว่า
คักอยุคนน่ะ
มันคอนโต้เนาะ
ถ้าว่าไปอยากได้ก็มา
ห้องน้ำก็
เริ่มต้นดาวเลยวะ เพิ่นว่า
หรูหรา
บ่หลายนะ ของเขาเอง
สามห้องนอน
สองห้องน้ำ
เดือนเท่าไหร่เดือนละ
สามห้องนอนสองห้องน้ำครับผม
เดือนละ 7-8,000
คือในวงจรนี่เห็น
อือหือบรรยากาศสวยหรูนะครับผม
ที่เห็นอยู่นั่น คือสำเร็จเบิด
ให้
ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ ทรัพย์ทวีสินแกนนะครับ
มันจะเป็นแบบนี้หมด